สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับแม่น้องนีน่า สาวสุรินทร์พาเพลินนะคะ หรือว่าแม่น้องนีน่า USA ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ มื้อนี้แม่น้องนีน่าจะทำแกงหอยขมคั่วนะคะ แกงคั่วหรือว่าแกงคั่วหอยขมนะคะ มาเบิ่งเครื่องปรุงของแม่น้องนีน่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ แม่น้องนีน่าก็สิมีพริกแกงใต้นะคะ นี่พริกแกงใต้นะ ที่แม่น้องนีน่านำมาจากเมืองไทยนะ เผ็ดสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะ ก็สิเป็นชะอมค่ะ ชะอมนะคะ หรือผักขะบ้านเฮานะจ๊ะ นี่ก็เป็นผักคุณเลิศค่ะ อันเห็นดำๆ เนี่ยก็แม่น้องนีน่าก็เก็บเอาหมดเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเก็บออกอยู่เด้อจ้ะ ล้างบ่ทั่วถึงนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าที่ไว้โรยหน้านะจ๊ะ นี่ค่ะนางเอกของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นหอยขมหรือว่าหอยจุ๊บนะคะ แม่น้องนีน่าเหลือหอยเชอรี่หน่อยนึงนะคะ ที่ซื้อตอนนั้นซื้อมาตำส้มตำนะคะ ก็เลยหั่นผสมลงไปนะจ๊ะ เพราะว่าหอยขมของเฮาก็มีหน่อยเดียวนะคะ ทำการลวกต้มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต้มสองสามน้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็สิมีค่ะ รสดีค่ะ รสดีนะคะ น้ำตาลจ้ะ แล้วก็กะทิอร่อยดีนะคะ บ่ได้โฆษณาจากเพิ่นดอกเด้อจ้า นะคะ มาเบิ่งก่อนนะคะ แม่น้องก็สิเก็บอันดำๆ ออกนะจ๊ะ นี่ค่ะ เบิ่งผักของแม่น้องนีน่าที่ได้มาจากตลาดมื้อนี้นะจ๊ะ ค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ ขั้นตอนในการทำแบบใดนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้หอยขมของแม่น้องนีน่านี่นะคะ ที่เอามาจากไทยเด้อค่ะ ช่วงที่แม่น้องนีน่ากลับเมืองไทยของปีที่แล้วนะคะ หอยตากแห้งมานะคะ มาจากเมืองไทยนี่แหละค่ะ แล้วแม่น้องนีน่าก็สินำไปแช่น้ำไว้สักคืนหนึ่งเด้อค่ะ แล้วค่อยเอามาแกงนะคะ เผอิญแม่น้องนีน่าได้ชะอมมาค่ะ ไปตลาดเอเชียมานะคะ ได้ชะอมมาค่ะ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นอิหยังเนาะบัดนี้ แม่น้องนีน่าก็ลืมแล้วค่ะ เรียกแต่ชะอมนะ เออ ผักขะค่ะ ผักขะนะคะ ได้ผักขะมาค่ะ มัดนี่เด้อค่ะ มัดนี่ก็ โอ๊ย ได้กำหนึ่งนะคะ ก็ 8 เหรียญค่ะ 8 เหรียญก็สิประมาณเกือบอัน 300 นะคะ 300 บาทเด้อ อันนี้ก็ใบชะพลูนะคะ ชะพลูอันนี้สาวนิดา สาวหนองบัวลาวเอามาฝากค่ะ นะคะ แม่น้องนีน่าก็สิแกงกะทิเด้อจ้ะ แกงเผ็ดหอยขมเด้อจ้ะ มาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าแม่น้องนีน่าสิแกงแบบใดนะคะ อันคิดฮอดสมัยน้อยๆ นะคะ ไปคั่วหอยขม คั่วหอยอยู่อันข้างคันนานะคะ ซ้ำสิได้แต่ละโต โอ้ย ม่วนม่วนนะคะ ก็มันคิดถึงอดีตนะ เด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อย มาค่ะ มาตามกันไปเบิ่งค่ะว่าแม่น้องนีน่าสิเฮ็ดแบบใดเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องนีน่าก็สิทำการล้างหอยก่อนเด้อค่ะ ก็สิล้างหอยประมาณสามสี่น้ำนะก่อนเด้อค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หอยขมหรือว่าหอยจู๊บนะคะ แม่น้องนีน่ากำลังเอามาต้มนะจ๊ะ นะจ๊ะ หลังที่แช่มาละคืนหนึ่งนะคะ แม่น้องนีน่าก็ทำการต้มนะจ๊ะ ก็มาเบิ่งกันจ้ะว่าสิเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ แม่น้องนีน่าก็สิมาทำการเด็ดผักชะอมนะคะ หรือว่าผักขะนะคะ บ้านแม่น้องนีน่าเอิ้นผักขะเด้อจ้า อันกำนี่ก็เกือบ 300 บาทเด้อค่ะ ก็ได้หลายอยู่นะ แม่น้องนีน่าเลยคิดว่าได้หลายอยู่นะ สดๆ นะจ๊ะ สดๆ เลยจ้า นะคะ ก็สิทำการเด็ดไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ แม่น้องนีน่าก็สิหั่นเอาหมดเด้อค่ะ อันนี้ผักคุณเลิศนะคะ ผักคุณเลิศนะคะ สิมาหั่น ก็สิหั่นเอาหมดเด้อจ้ะ เพราะว่าของมันแพงนะคะ ของมันหายาก ของมันหายากนะคะ เดี๋ยวแล้วดำก็สิเก็บเอาอยู่เด้อค่ะ มันแพงค่ะ มันแพงนะคะ ต่อไปค่ะ ก็สิหั่นพริกนะคะ ก็สิหั่นพริกไว้โรย ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แม่น้องนีน่าก็สิใส่น้ำมันลงไปก่อนเด้อจ้ะ สิเอาพริกแกงลงไปผัดก่อนนะคะ นะคะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ นะคะ พริกแกงนี่ พริกแกงมาจากใต้เด้อค่ะ แม่น้องนีน่าสั่งพริกแกงมาจากภาคใต้นะคะ ที่ประเทศไทยเรานะจ๊ะ สิเผ็ดมากเลยนะคะ รสชาติเข้มข้นนะคะ ก็ใส่ไปหน่อยนึงก่อนค่ะ คันบ่พอค่อยมาเติมเรื่อย คันบ่พอค่อยมาเติมใหม่นะคะ ผัดก็เติมกะทิไปน้อยหนึ่งนะคะ ก็สิคั่วพริกแกงไปเรื่อยๆ นะคะ จนให้พริกแกงเนี่ยแตกมันนะคะ สิเติมน้ำกะทิไปนำเรื่อยๆ นะคะ ค่ะ แม่น้องนีน่าขอโทษขออภัยนำนะคะ ลืมบอกไปค่ะว่าสูตรนี้นะคะ แม่น้องนีน่าใส่กระชายซอยไปนำเด้อจ้า ลืมบอกตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่กระชายหลายๆนะจ๊ะ แม่น้องนีน่ามักหลายๆค่ะ ชอบกินกระชายนะจ๊ะ แม่น้องนีน่าก็สิใส่หลายๆไปเลยจ้ะ แล้วแต่คนนะคะ ไผมักก็ใส่ค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แต่สูตรนี้แม่น้องนีน่าใส่เด้อจ้ะ ทำการคนเข้าให้เข้ากันเด้อจ้า นานมากเลยค่ะที่แม่น้องนีน่าบ่ได้กินแกงคั่วหอยขมแบบนี้นะคะ แม่น้องนีน่าเคยกินอยู่ สมัยอยู่เมืองไทยนะ เคยกินแถวดุสิตนะคะ มีอยู่ร้านหนึ่งลาวแกงอาหารป่านะคะ แล้วเมนูเด็ดของลาวก็คือจะมาแกงคั่วหอยขมนะคะ กะแม่น้องนีน่าก็จำสูตรมานะคะ ก็ลองมาทำนะ เผอิญว่ามีหมู่นะคะ มีเพื่อนนะคะ ส่งหอยขมมาให้นำค่ะ ก็เลยอยากกินนะคะ หอมมากเลยนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องนีน่าก็สิคั่วสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนมาทำการปรุงนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องนีน่าก็สิทำการใส่หอยขมลงไปเด้อจ้ะ แม่น้องนีน่าก็จะใส่หอยขมลงไปนะจ๊ะ ใส่ไปหมดเลยจ้า ดำเลยจ้ะ นะคะ ก็สิมีหอยเชอรี่มาแหน่นะจ๊ะ เพราะว่าหอยเชอรี่ของแม่น้องนีน่ามาซื้อมาตำส้มตำนะคะ เหลือก็ใส่ไปในกันนั่นล่ะค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ เป็นจั่งใดคะ น่ากินบ่จ้า น่ากินไหมคะ หอยขมของแม่น้องนีน่านะคะ แม่น้องนีน่าได้ต้มเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า สุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต้มตั้งสองน้ำนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องนีน่าคือสิมาปรุงเครื่องเด้อค่ะ ก็สิใส่รสดีลงไปนะคะ ก็สิบ่ใส่รสดีหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าพริกแกงของเฮามีความเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะ สิบ่ใส่รสดีหลายนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ เติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็สิใส่หมดเอาซะ เพราะว่าแกงกะทิก็สิมีการนะคะ แม่นอิหยังใส่กะทิก็สิมีความหวานแหน่นิดนึงนะคะ ก็สิคนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ หอมค่ะ หอมมากเลยนะคะ หอมอันกะทิพริกแกงที่คั่ว คั่วกะทิพริกแกงนะคะ แล้วมาใส่กระชายนำ หอมคักค่ะ สูตรนี้แล้วแต่นะคะ ไผสิใส่กระชายก็ใส่เด้อจ้ะ ไผบ่ใส่ก็บ่ว่ากันเด้อจ้ะ แต่สูตรแม่น้องนีน่าที่เคยไปกินมา เขาใส่กระชายหั่นด้วยนะจ๊ะ แม่น้องนีน่าก็เลยใส่นำจ้ะ ลืมค่ะ ลืมขั้นตอนก่อน ขั้นตอนตอนแรกนะคะ ลืมบอกนะคะ นะคะ กะสิต้มไว้สักพักหนึ่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะทำการชิมนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขอทำการชิมหน่อยเด้อจ้า รสชาติเป็นแบบใดเนาะบัดนี้ ชิมทีแรกออกจะเค็มนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันพริกแกงมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ขาดน้ำตาลหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้องนีน่าสิเติมน้ำตาลหน่อยนะคะ ค่ะ แม่น้องนีน่าทำการชิมแล้วนะคะ ชิมอีกรอบก็ได้ค่ะ รสชาติโอเคเลยนะคะ รสชาติได้อย่างที่ต้องการเลยนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บนะคะ เดี๋ยวแม่น้องนีน่าก็จะเติมผักคุณเลิศไปนะคะ เบาแก๊สก่อนนะจ๊ะ ก็สิเติมผักคุณเลิศไปด้วยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ใส่ผักคุณเลิศไปนะคะ ปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จากนั้นตามด้วยชะอมค่ะ ชะอมตบท้ายนะจ๊ะ ค่ะ ทำการเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องนีน่ากะสิตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ เป็นไงคะ แกงคั่วหอยขมของแม่น้องนีน่า สีสันน่าทานบ่จ้า นี่จ้า มาเบิ่งเด้อจ้า แม่น้องนีน่ากะสิตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อจ้า ยั่วๆ มากเลยนะจ๊ะ น่ากินมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินกับแม่น้องนีน่านะจ๊ะ เตรียมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ แม่น้องนีน่ากะสิทำการโรยหน้านะคะ โรยหน้าแกงคั่วหอยขมแม่น้องนีน่าด้วยค่ะ ด้วยชะอมนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่พริกไปค่ะ โรยหน้านะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ น่ากินบ่จ้า เปิดฝาหม้อกันนะคะ อะไรเอ่ยข้างใน เบิ่งติละค่ะ อิหยังคะอยู่ข้างใน เป็นจั่งใดคะ สีสันน่ากินบ่จ้า ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ เป็นจั่งใดคะ แกงคั่วหอยขมแม่น้องนีน่า สีสันน่ากินบ่จ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันกับแม่น้องนีน่านะคะ แม่น้องนีน่าทำสูตรดุสิตนะคะ ที่ว่าแม่ร้านประจำที่แม่น้องนีน่าเคยกินนะจ๊ะ รสชาติเหมือนกันเป๊ะเลยจ้า อันแม่น้องนีน่าไปตีสนิทคนในร้านนะคะ สมัย โอ้ย ย้อนกันไป อันเป็นผู้สาวส่ำน้อยดอกว่าค่ะ อันมีหมู่ค่ะ มีหมู่ไปเรียนด้วยกันนะคะ อันกะนางทำงานอยู่ร้านอาหารนั่นนะคะ นางกะสิห่ออันแกงคั่วหอยขมมาให้กินประจำประจำค่ะ ติดใจมากเลยค่ะ มื้อใดอันนางบ่ได้ห่อมาให้กินนะคะ แม่น้องนีน่ากะไปซื้อมากินเองค่ะ ชุดหนึ่งชุดละ 60 บาทนะ ย้อนดึกดำบรรพ์ไปตั้งแต่แม่น้องนีน่าอายุ 14 15 ค่ะ สมัยนั้นนะคะ ทำงานอยู่แถวดุสิตนะคะ นะคะ แม่น้องนีน่าก็บ่เคยลืมในรสชาตินั้นนะจ๊ะ มาเบิ่งกันจ้ะ แกงคั่วหอยขมของแม่น้องนีน่า น่ากินขนาดใดนะ หอมมากเลยนะจ๊ะ หอมมากๆ เลยนะจ๊ะ เว้าแล้วก็สิหาว่าขี้โม้เด้อจ้ะ หอมอีหลีนะคะ หอมกระชาย หอมพริกแกง เพราะว่าแม่น้องนีน่าเอาพริกแกงมาจากภาคใต้นะคะ หอมมากๆ เลยจ้ะ มาเด้อค่ะ จั่งใดก็มากินแกงคั่วหอยขมกับแม่น้องนีน่า USA หรือว่าสาวสุรินทร์พาเพลินเด้อจ้า ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้า ค่ะ หวัดดีค่ะ ที่เสียเวลาหรือว่าติดตามชมแม่น้องนีน่านะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะจ๊ะ